5 เหตุการณ์หลอนในสุสาน ไปติดตามรับชมกันเลย คนคนหนึ่งได้อ้างว่าได้ยินเสียงที่น่ากลัว เสียงนั้นมาจากหลุมศพ และบันทึกเสียงเหล่านั้นด้วยกล้อง เสียงเหล่านี้ออกมาจากหลุมศพนี้จริงๆ หรือเป็นเพียงเสียงประกอบ คนคนนี้ชื่อสตีเวน ทำงานเป็นช่างภาพมาหลายปี ยืนอยู่ในสุสานแห่งนี้ เขาบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตของเขา
With my camera on the people up here, the speakers up here, and I go to pan over to the people in the crowd. But what I didn't see was that there was something standing in the back right over there.
อันที่จริง สตีเวนกำลังพูดถึงวิดีโอที่เขาถ่ายไว้ในปี 2542 ซึ่งเป็นวิดีโอของทหารคนหนึ่งที่ถ่ายทำงานศพของทหารและนำส่งให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต แต่เป็นเจ้าหน้าที่ หลังจากดูวิดีโอนี้แล้ว กองทัพก็เรียกช่างกล้องมาถาม ช่างกล้องที่ยืนอยู่ข้างหิน ดูคลิปนี้ชัดๆว่าต้องเป็นทหาร แต่ตามที่ตากล้องบอก ตอนนั้นยังไม่มีใครอยู่เลย แล้วใครกันล่ะที่มายืนอยู่ข้างๆ วิดีโอนี้บันทึกในประเทศแอฟริกา และคุณจะเห็นได้ว่ามีคนขุดหลุมศพที่ฝังศพหญิงมีครรภ์เมื่อ 2-3 วันก่อน อันที่จริงผู้อยู่อาศัยในที่นั้นได้ยินเสียงเด็กกรีดร้องในหลุมศพนี้
Karibu kusimama huko. Usiguse huko bwana, wewe. Alafu mtoto mkubwa. Leta mgati. Ile mgati iko wapi? Leta mgati iko wapi? Mimba za gesi hizi. Hizi mimba za gesi tu hizi. Hizi sio mimba za ndani ya nyumba kabisa na ni watu.
และผู้คนในที่นั้นก็ตัดสินใจที่จะขุดหลุมฝังศพของหญิงมีครรภ์เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตาของคุณไม่ได้ถูกหลอก แต่นี่คือความจริงที่เด็กยังมีชีวิตรอด และเขานำออกมาจากหลุมศพ ซึ่งเกิดมาเพื่อหญิงที่ตายแล้ว ผู้เห็นเหตุการณ์รู้ว่าข้อเท็จจริงนี้เป็นปาฏิหาริย์จากพระเจ้า นักวิทยาศาสตร์ว่ากันว่าหลังความตายจะเกิดก๊าซต่างๆในร่างกาย เนื่องจากท้องอืดและก๊าซมากเกินไป เด็กอาจออกจากร่างของหญิงที่เสียชีวิตได้ มีสุสานแห่งหนึ่งในอเมริกาที่ดูเหมือนว่าจะไร้แรงโน้มถ่วง ในสุสานแห่งนี้ซึ่งสร้างขึ้นภายใต้เนินเขา และผู้คนเชื่อว่าต้นไม้นั้นถูกสาป ที่นี่หากคุณหยุดรถจากรถที่ขึ้นเขา คุณจะเริ่มเคลื่อนไหวและลงไปซึ่งเป็นเรื่องปกติ และเมื่อรถของคุณเข้าใกล้ต้นไม้ต้องคำสาป รถก็จะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นด้านบน
And now, as you can see, with my foot off the pedal and the car in neutral, we're rolling downhill.
เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อว่ารถขึ้นไปได้ยังไงทั้งๆที่ไม่ได้เหยียบคันเร่ง
Rolling backwards up the hill. But yes, my feet are off the pedal. Car is still in neutral.
วิดีโอนี้ถูกอัปโหลดไปยังช่อง YouTube ชื่อ แดน ดัฟฟี่ บุคคลนี้เป็นนักวิจัยที่เหนือธรรมชาติ เขามักจะไปหาซากปรักหักพังเพื่อจับผีด้วยกล้อง อันที่จริงบุคคลนี้อยู่คนเดียวกลางดึกในคืนหนึ่ง มาที่สุสานและพยายามเชื่อมต่อกับโลกแห่งความตาย แต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
Now these are the biggest graves here. Right, what I'm going to do is now, guys, I'm going to go dark for a second. That's right. I switch the K2 on. Right, and K2 is on. And I'm also going to be doing an EVP. Let's put the K2 there. Keep hearing noises. If there's any spirits here right now who wishes to communicate, could you make them lights flash for me, please? Could you try and make one of them lights light up for me? Just to let us know you're present. Could you try and leave us a message on this device? If you had one message to leave, what message would it be? Keep hearing noises. Guys, I feel like I'm being watched. Right, let's see what the captured on me. If there's any spirits here right now, could you try and communicate? Could you try and leave us a message on this device? Go and try a different one. This place is weird.
ดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ไม่กี่นาทีก็เกิดบางอย่างขึ้น เมื่อเขาหันกล้องไปทางอื่น เขาก็พบกับใบหน้าขาวที่มองเขา เมื่อเห็นใบหน้าอันน่ากลัวนี้ เขาก็ตกใจและตื่นตระหนกแล้วก็วิ่งหนีไป คุณคิดว่าสิ่งที่คุณเห็นในคลิปวิดีโอคือผีหรือคนกันแน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ